โอ้โหฟิลเตอร์หน้าขาวด้วยนะ
ฟิลเตอร์ ไหน
นี่ดีขึ้นไหม
มีอันไหนอีกอันไหนอีก
ฟิลเตอร์ขาวเกิน
มีอันนี้
อันนี้มองเลย
อันนี้แหละ
อันเนี้ยอันนี้กันโอเคอันนี้แล้วกันอันนี้กันโอ้ยมันเป็นกระดาษไปเลย
ห้องกูก็ไม่ได้เก็บ
ทุกคนบอกว่าฮัลโหล
ฮัลโหล
โห
ไอ้พูดใช้คำว่าอะไรนะ
มาบูไฮ
Mabuhay from Philippines
มาบูไฮ
แม่พี่จูหล่อมากรู้ได้ไงครับเคยเจอแม่พี่จูครับ
แม่จูหล่อมาก แม่จูสวยครับ
เออ
ใครมงมิสยูคะไม่รู้แต่เจมโฟร์ร้องเพลงเพอมาก เบบี้เบส เบบี้เบส สวัสดีก่อนสวัสดีครับทุกคนเนี่ยมาร์ค
Where is Mark? I don't know. Where is Mark? จะรั่ว
ไอ้บุ๊กมาเร็ว บุ๊กจะเช็ดหน้าให้ทุกคนดูนะครับอ่ะมา เช็ด หน้า
แล้วมึงมาไล่ห้องกูทำไมวะเนี่ยกูงงมากเลย
เช็ดหน้า
ไม่ไปห้องตัวเองวะ
ก็เพราะว่าเข็ดเราไง
เพราะว่าอะไรเพราะมึงจะทำห้องกูรกใช่ไหม
ไม่
ไม่ทำ
ไอ้เพิร์นไม่อยู่มันไม่รกหรอก
นี่เลย
จริงไป
ไว้ใจไม่ได้ไอ้พวกนี้
ใช่มาเรามาเข้ามานี่ดิมานั่งนี่ดิ นั่งนี่
เคยไปยัง
ไปแล้วจ้า
วันนี้เรา
ไปแล้วเหรอ
มาไปแล้วเหรอ
เคยไปแล้วปะ
ไปแล้วจ้า
โอเค
เคยไปกับแม่แอร์แล้วปะ
ใช่จ้า
วันนี้นะครับเรา เพิ่งไปทำอะไรกันมา
เพิ่งไปแฟนมีตมาครับ
เพิ่งไปแฟนมีตมานะครับที่มะนิลานะครับ
ที่มะนิลานะครับ
ทุกคนบอกว่าสุดยอดมากอะฮัลโหลคิส
เฮ้ยที่คาดผมไปไหนวะเนี่ย
ว่าก็ สุดยอดแบบว่าทุกคนคือสุดมากไม่เคยเจอแบบว่า
Energy แบบว่า
energy ขนาดนี้
ผมเคยเจอแล้วแล้วผมก็อ๋อ
มานั่งนี่บอกให้มานั่งนี่
แล้วเหยียบไปทางนู้นไม่ได้หรอ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนั่งนู้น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 
รองเท้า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 
จุดอยู่ทางนี้
Try Jollibee. We already tried Jollibee.
นี่ yes I try Jollibee.
Jollibee เนี่ยพี่บุ๊ก
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวบุ๊กเขาจะมา สาธิตการเช็ดหน้าที่ถูกต้องให้ดู
กูกลัวพวกมึงอะเนี่ย แปลกๆแล้วจู้แปลกๆแล้ว
อะไร คุณเมทัสหล่อมากเลยครับ
เออวันนี้ Revamp on EP อันน่าจะ on ตอนนี้อยู่ไหมหรือจบไปแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วที่ไทย ตอนนี้ประมาณ3อ๋อตอนนี้ที่ไทยกำลัง
เอาบุ๊กเข้ามา
on Revamp อยู่นะครับ
ไม่ใช่มันเกิดกูนะ
ฝาก Revamp ด้วยนะครับกำลัง on อยู่
มึงจะมาทำอะไร
ไม่ทำอะไร
มันเกิดกูเดือนหน้าหน้านะ
ถอยหลังไปอีกอันนี้
ก็เกิดพร้อมกันไหมครับ
ใส่ชาติ บุกกี้น่ารักเขาบอกบุกกี้น่ารัก
บุกกี้หล่อครับ
บุกกี้น่ารักครับ
วันนี้เปิดเหม่งก็เลยหล่อแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมลงเนี่ยก็คือวันนั้นจะอยากให้ทุกคนเรียกว่าน่ารักแต่ถ้าสมมติเปิดประมาณเนี้ยคืออยากให้หล่อ
ให้มันเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม จะเช็ดหน้าใช่ปะ
เช็ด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 เอามาเอามามา
อันไหนลองเมาซิว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเริ่มจากว่า
แต่จูมาร์กมาฟิลิปปินส์ครั้งแรกใช่ไหมหมาย
เราวัน
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงมา fan meet นี่บอกจูกับมาร์กไปแล้วว่า energy แบบทุกคนแบบว่าสุดๆมาก มาทุกครั้งก็จะแบบรู้สึก fulfill กลับไปทุกครั้ง
แฟนๆน่ารักมากครับ
เอ้ยฟอยไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฟอนต์มา
เหรอ
มาร์กไม่ใช่เหรอใช่ยัง
ยังเพิ่งเข้าไปห้องน้ำแล้วก็เดินมาเลยเนี่ย ขอลงรูปแป๊บนึง
มาก็ลงรูปอะไรครับ ในรูปอะไร อุ้ยน่ารัก
หัวจุ่มเหรอ
ตุ่มแก้มครับ
ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมยังไม่ลงเลย
เอ้า
วันนี้ยังผมยังไม่ลงสักรูปเลยครับผม
ซานต้าไปไหนเรียกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มาครับซานต้า
เอา
ยังไม่ถึงคริสต์มาสซานต้ายังไม่มาครับอ๋อคนละซานต้ากันเหรอ
ไม่ใช่คนละซานต้า ซานต้าด้วยซ้ำ
เออ
แซนต้า
ก็ความหมายเดียวกัน
ซานต้าด้วยซ้ำ
แซนต้าแซนต้า
น้องไม่ชอบให้เรียกซานต้าด้วย
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าน้องไม่อยากเหมือนซานตาคลอสน้องอยากเป็นซานต้า
ภาษา ภาษาอังกฤษอ่ะเขาเรียกว่า Santa
โอเคซานต้า
อันไหนลองครับพูดอ่ะพูดตามเออห้าสี่สามเออฝึกภาษาอังกฤษงั้น
เออกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่เดี๋ยว เอา
ไลฟ์เนี้ยเราไลฟ์นี้จะให้บุ๊กพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
นี่บุ๊กเพิ่งรู้ว่าจูอ่ะ yes sir yo what's up bro
เอ้ยพูดภาษาอังกฤษ
ต้องซาโบด้วยเหรอ
คือบุ๊กก็พยายามจะฝึกภาษาอังกฤษให้จูฝึกเพราะจูเป็นเด็กเพิ่งรู้ว่าจูเป็นเด็กอินเตอร์ตั้งแต่ประถม อ่ะพูดภาษาอังกฤษสิ
อยากให้พูดว่าอะไรอ่ะ
ก็คุยเป็นภาษาอังกฤษไง
คุยอะไรแล้วมึงเลย
talk talk English <laughs> with me
เข้าใจ
เออก็กำลังฝึกอยู่ เรียน
โอเค
มาคุยเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
Is there anyone who went to watch our fan meeting today watching the live right now?
Enjoy ไหม
อืม <laughs> โอ้ enjoy ไหม
อะไรจูเนียร์สู้ภาษาไทยได้ไหมคืออะไร
อ่ะภาษาไทยแข่งไหมล่ะ
ภาษาไทยได้
กำพืชแปลว่าอะไร
กำพืชแปลว่าถิ่นกำเนิด
เฮ้ยเก่ง
ใช่เหรอ
ใช่แบบกำพืชของคุณมาจาก
สลงสแลงแปลว่าอะไร
สลงสแลงแปลว่า ไม่มีอันนี้ค่ะของมึงคิดเอง
เอ้ามี อยู่ในพจนานุกรม
สลงสแลงเหรอ
สลงสแลง
แบบว่า
บัญญัติอ่ะบัญญัติแปลว่าอะไรบัญญัติ
ขอใช้ในรูปประโยคอะใช้ในรูปประโยคให้ด้วย
สลงแปลว่าสโลงสโลงเนี่ยสโลงคือการเป็นผ้า
เฮ้ย
เป็น
สแลงก็คือห้อยๆ
สแลงไม่ใช่ผิดสแลงคือคล้ายๆสแลก
เฮ้ยเราเล่นเกม
เอาเกมแล้วเนาะ
เฮ้ย
เอาโอเคเอาอะไรเพลงเทคะแนน
เมื่อกี้คือ จูนั่งไม่ต้องเอาเพลงที่มึงไม่รู้จักเอาเพลงที่มึงไม่รู้จักคือเมื่อกี้จูกับบุ๊กอะนั่ง นั่งมานั่งไลฟ์นั่งกลับมาที่ที่พักครับแล้วก็เล่นเกมเกมหนึ่งไงคือเกมต่อเพลง แต่เป็นต่อเพลงเวอร์ชันจูคือจูจะร้องเพลงประโยคนึงแล้วต้องตอบมาให้ได้ว่าเพลงอ่ะมันร้องคำถัดไปว่าอะไร
เออ ถ้าต่อ อืม
จนกว่าจะถูกใจจูอาจจะไม่ใช่แบบว่าเวอร์ชัน original ก็ได้แต่ว่าต้องถูกใจ
อ่ะลอง example example
แล้ว example นะอ่ะ
example
เออ
อ่ะเพลงอะไร
พอเธอนั้นเข้าอะไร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 
เข้าอะไร เข้ามาในห้อง
เข้าใจ
เอาเข้าใจ
ช่วยเติมอะไรเติมอะไร
เติมน้ำมัน
เติมไฟ
อ๋อผิดอ๋อผิด
ที่ขาดหายหายอะไรหายอะไร
หายแล้ว
หายตัว
อ๋อ โอ้ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วโอ้
เติมช่องอะไรช่องอะไร
ช่องว่าง
ช่อง GMM 25เติมช่อง GMM 25ที่มีอยู่ในอะไรในอะไร
ในอะไร
ในอะไร
ในทีวี
ในเน็ต
โหผิดอีกแล้วโอ้โห
มีอยู่ในเน็ต เธอช่วยอะไรเธอช่วยอะไร
ช่วยอะไร
ช่วยอะไร
ช่วยด้วย
เธอช่วยด้วยถูกอันนี้ถูก
อ๋อจะ ถูก
เธอช่วยด้วย
อ่านี่เธอนะมันพูดอะไรพูดอะไร พูดอะไร
ผู้ชาย
ผู้หญิง
โอเคเธอน่ะมันผู้หญิงปากอะไรปากอะไร
ผู้หญิง ปากปากปาก
ปากอะไร
ปากอะไรปากอะไร
ปาก ปาก ปากเจอ
ผิดปากแซบเธอน่ะเป็นผู้หญิง
อ๋อเธอน่ะมันผู้หญิงปากแสบ
ปากแซบ เขามาทำให้ใจอะไรใจอะไร
ใจ
ใจอะไรเขามาทำให้
ใจหล่นใจหล่น
ผิด
ใจอะไร
ใจเหลวเขามาทำให้ใจเหลว
โอ้ทำให้ใจ เหลวหน้าแบบนี้ถ้าเธอคิดอะไรก็อะไรก็อะไร
นี่ คิดอะไรคิดถึง
ก็อะไร คิดอะไรก็อะไร
ก็อะไรก็ได้
ก็อะไร เธอคือคิดอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เดาจนอะไรจนอะไร
จะท้อ ไม่ใจท้อจะเลย
จนตรอก เพราะฉะนั้นเดาจนตรอก
ดูหน้ามาร์กด้วยตั้งแต่ในรถละ มาร์กก็เล่นกับมาร์กเล่นกับมาร์ก
ไม่เอา
No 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 อะไร
โน
No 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 อะไร No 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 อะไร
โนโมโตะ
No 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 yes อยู่ดีอยากตอบอยาก
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตอบใช่
ผิดผิด
No no
ผิดนะครับผิด
no yes oh no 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 no
no no อ๋อ yes โอ้ผิดอีกแล้ว
yes no no
yes
no โหเพลงตัวเองร้องไม่ได้
no
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
ให้ทุกคนพิมพ์มา มาร์กอยากฟังเพลงอะไรมาร์ก
No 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 no
ผิด no no yes
ไม่ใช่ no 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 yes
no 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 yes เหรอ
ผิด no no
เออ
ฮะอะไรวะ
ก็เพลงตามใจไงเพลงตามใจกู
เพลงแบบ ใครไอ้ป๋ามาแล้วไอ้ป๋ามาแล้ว
ป้าชัวร์
ไอ้ป๋ามาแล้ว
ไม่ป้าก็ตา อ่ะเดากันว่าป้าหรือตา
ตา
กดรอบเดียวนี้น่าจะเป็นตามารยาทดี
อ่ะ เออ เออจริง
ให้เป็นเพิร์ดอะ
เออจริงถ้าเป็นเพลินก็ตกเครื่องไง
เฮ้ย แปดรอบเป็นอย่างต่ำ โอเคสองรอบเลยป๋าชัวร์
เฮ้ย ตาว่ะ ตาเหรอ
สวัสแกก่อนปะ
สแวักแก๊กต้มยำ
ไอ้ป๋าก็ไลฟ์อยู่ ป๋ามาดีทุกคนหน่อย โอ้โหข้ามเลยข้ามนี้เลยเฮ้ยมีเพลงอื่นบ้างมีเพลงอื่นมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
ลืมไปว่าไลฟ์อยู่ เฮ้ยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้เลย
เอาดิ
จบดี Where's พี่ฟอส
พอเช็ดหน้ายัง
ฟอสเขาถามว่า Where's พี่ฟอส
นี่ไง
<laughs> นี่ไง
เฮ้ยนี่ชูโชว์ขนมนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่
อย่าเลย
อันนี้อะไรอ่ะที่เช็ดหน้าเหรอ
ได้ มีใครแนะนำอาหารอะไรที่
ดีไหม อ๋อไม่
กูใช้ตามจูอ่ะ
ฟิลิปปินส์ไหมครับ
มิซูมิ
เรากลับแล้ว
ไหนมา
อยากรู้อยากรู้
ไม่ก็เผื่อสั่งแก๊ปไงพอจะสั่งแก๊ป
ไหนมาลองดิ
อยากรู้ว่ามีอาหารอะไรแนะนำไหมครับที่ฟิลิปปินส์
ยังไม่ได้เช็ดหน้าเลย
Any recommend Philippines food
ต้องใช้กี่แผ่นอ่ะแผ่นสองแผ่นได้ปะ
ไม่ใช่ไม่แผ่นสองแผ่น
Just four I think
เฮ้ย
It's work.
เฮ้ย
Just four.
just for just for
Yeah.
ต้องยังไงพับครึ่งนะ
for อะไร for อะไร for อะไร
Four eve.
for mode กูไม่ได้เด็กขนาดนั้น
Four อ๋อ
ทำไมน้ำมันเหนียวเหนียวอ่ะ
มันไม่เหนียวนี่มันของดี ของดีครับ
ดูดิเหนียวปะ
ไม่เหนียว
ไม่นิดนึง
ผมเริ่มยาวแล้วอ่ะ
มันเป็น micellar
ต้องกลับไป
micellar ถือไว้
ไมเซล่าคือ
ใช้ตามนั้นครับใช้ดี
โอ้ ไม่เสร็จละคืออะไร
ใช้เป็น10ขวดละ
จริงนี่ใช้ตามจู
ไม่ได้ใช้พวกสำลีแบบเช็ดหน้าอย่างนี้มานานแล้วปกติใช้แบบแผ่น
ไม่แบบแผ่นหรอ
ต่างยังไงวะ
ก็มันก็ชุบมาแล้วไง
เออชุบมาแล้ว
มันชุบน้ำมาเลย
มาก็ใช้แบบแผ่นใช่
อ๋อ
เพราะว่าขี้เกียจ
มันก็สำลีเหมือนกันบอส
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันเป็นแบบว่า
ไม่หมายถึงมันชุบมาเลยมันชุบมาเลย
ไม่มึงใส่น้อยไปมึงใส่ให้เยอะๆเลยเดี๋ยวกูใส่ให้มา
อันนี้อันละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณหลอก200ลดราคาก็
เธอจะรับผิดชอบฉั
ฉันได้เปล่า
นได้เปล่า
จริงเหรอ
เราจะไปดูแลได้เลย
ไอ้ที่ถ้าขวดละ200 ใช้ 3-4รอบมาหมดแล้วมั้ง
ได้กับเข็ม
ได้แดงแล้ว
เอาได้แดงอ๋อ
ไม่ใช่ไปดูแลได้แดงถ้ายังไม่หยุดฉันจะอะไร
ฉันจะ
ฉันจะอะไร
ฉันจะ
จะอะไรจะอะไรจะอะไร
รักเธอแล้วนะ
จะจริงจ้าแล้วนะ
เออ
ใจจริงจังเลย
เริ่มไม่ทันแล้ววะ อ่ะให้ฟอนเล่นให้ฟอนเล่นฟอนเล่น
โอ้ย เอ้ยฟอนเล่นเป็นเปล่า
เป็น
ฟอนเล่นเป็นเปล่า
เออเราลองดูสักเพลงอ่ะลองดูสักเพลง
ต่อเพลง
เอาเพลงอะไรเอาเพลงให้ทุกคนเม้นมาว่าเพลงอะไรครับ
ไอ้ฟอนอยากฟังเพลงอะไร เม้นมาครับ
เมทัศน์หล่อเมทัศน์
เมทัศคือ
ไม่ใช่คือรีแวนไหมครับ
คือมาร์กเหรออ๋อ
ไม่รีแวนไม่ใช่
ใช่
เมทัศน์หล่อมาก
ไหนมันมีใครได้ดูบ้างไหม
ไหนเมทัศน์ลองแยกเขี้ยวสิมีเขี้ยวไหมวันนี้
ไม่มีค่ะเคี่ยวอยู่ที่กอง
อ๋อ ไหนลองแยกเขี้ยวแบบเมทัศน์ดีแบบใน trailer แบบเงี้ย
บ้าผมไม่ได้แยกเขี้ยวผมคุณได้ดูเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย คุณดูเรื่องเดียวกับผมปะเนี่ย
ดู
trailer นะจริงเหรอ
เออที่เป็นแวมไพร์ไงใช่ไหมที่โผล่ที่มาร์คโผล่มาจากหลุมอ่ะใช่ปะ
ใช่สิ โอ้โหไปเลย
ที่แบบที่มีหมาป่าด้วย
เลิกเลยเลิกเลย
มึงดูทอยอะไรไปเนี่ย
เลิกเลิก
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ผมบอกว่าคุณหล่อไง
มีไหนพูดชื่อเพลงมาอยากเล่นต่อเพลงตอนเนี้ย
เออมา
หล่อมากเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดี
มีเธอเนี่ยดีอ่ะอันนี้เมื่อกี้เอาไปแล้วนะครับขอเพลงใหม่เพิร์ธอยู่ไหนเพิร์ธต้องไปจีนต่อนะครับ
เฮ้ยทำงานต่อครับเฮ้ยไปทำงานต่อ
ใช่เพื่อไปทำงานต่อนะครับ
ในขอที่ชนะหน่อยดิที่ชนะกูอยู่ไหนแล้วอะ
นู่น อยู่ที่ไอ้มาร์คตอบอยู่
บ้า ไป
มาเอามาวางทำไมตรงนี้
Perfect ค่ะ
เออ perfect
เธอทำให้วันอะไรวันอะไร
วันอะไรวันจันทร์วันจันทร์เธอทำให้วันจันทร์ perfect ดี
วันอะไร ถูกต้อง วันจันทร์ perfect
มุกเฮียเนี่ยไหนลองต่อดิ
ไม่ใช่มันเป็นเพลงมันเป็นเกม
โอ้โห ที่เลยเหรอ
ตลกมากไหนขออีกรอบดิหนึ่งสองสาม
ตลกมากเหรอตลกมากเหรอไอ้ฟ้าเอาไอ้ฟ้าอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
คนไทยฟอสจะไม่เข้าใจ
ไอ้ฟ้าอยากฟังเพลงอะไรอ่ะคะ
พี่เตอ่อนไหมถ้าพี่เตจะเข้าใจ
เข้าใจ เจชอบเล่น
เตเข้าใจ
อ่ะอยากฟังเพลงอะไร
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอวันอัง
อังอะไร
อังอะไร
อังกอร์ไงวันอังกอร์ไปหาได้ไหม
รอ
เริ่มหนักเริ่มหนัก
เออแล้ววัน
แล้ว
ที่เธอต้องตื่นเช้า
เช้าหรือ
วันนั้นค่ะใน
โหกูว่าเราไปเรียนเนื้อที่ถูกก่อนแล้วเราค่อยเล่นได้แล้วเราไปหา
บ้า เอาเพลงในค่ายสิร้องได้
Together เขาชอบ
อันนี้นี่ก็สุดแล้วแต่อะไรแล้วแต่อะไร
ที่สองแท็กเลย
แล้วแต่มึง
ผิด
เอาอะไร
แล้วแต่เลยสุดแล้วแต่เลยช่วยบอกฉันท
ก็สุดแล้วแต่เลย เพลงอะไรวะ
ี อ่ะแล้วสุดแล้วแต่ดาวไง
ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที
อ่ะเพลง
เป็นนี่เลยฉันจะบอกอะไรฉันจะบอกอะไร
ฉันจะบอกชอบ ถูก
ฉันจะบอกต่อฉันจะบอกต่อให้เธอฟังทุกอะไรทุกอะไร
อ๋อบอกต่อฉันจะบอกต่อเธอจำทุก ทุก
ทุกอะไร
ทุก ทุกแล้ว
ทุกใจ
เอาทุกใจ
หลักของมันคืออะไรมันเป็นคำอะไรก็ได้ปะ
อะไรก็ได้
ไม่มีอะไร
มันคือต้องถูกใจกูถ้าถูกใจกูอ่ะถ้าถูกใจกูอ่ะกูจะให้ต่อ
อ่ะฟอสลองเล่น ลองให้ฟอสเล่น อ่ะลองให้ฟอสเล่นลองให้ฟอสเล่นอ่ะฉัน
อ่ะจะลบให้ อะไร
ให้อะไร
ให้อะไร
ให้ไป
ไม่ถูกให้อะไร
ให้อะไรให้อะไร
ให้อะไร
ให้นาน
ผิดให้ของขวัญ
เออจะลบให้ของขวัญจะลบยังไงไม่หายอะไรหายอะไรหายอะไร
ฉันจะให้ของขวัญ
หายจาก
ผิดหายนะ
หาย จะหายนะ ฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำอะไร
ทำใจ
ทำใจได้เลยบอกว่าได้
เอาถูกได้เหรอ บอกว่าอะไรบอกว่าอะไรบอกว่าอยากขอหมอลำ
บอกว่า โอ้โห เย็นนี้มีเกินไปไม่ทันหรอ
ก็อยากรู้ว่าแฟนๆเขาพิมพ์อะไรกันบ้างเดี๋ยวนี้ฟังอะไรแบบนี้
Where per Santa Where per Santa ไปเรียกมาแล้วแต่มันยังไม่มาไอ้ต้าอยู่ไหนอะ ตา
ไม่มีคนไทยเลยเหรอครับ
เฮ้ยเรียกต้าให้หน่อยดิเรียกต้าให้หน่อย
เรียกแล้ว
เรียกแล้วใช่ปะ
ต้าน่าจะอาบ
Where
น้ำปะ
are you guys now?
เออต้านั่งอาบน้ำ
We are in Philippines เพลงอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวคืออะไรครับ
ฉันคงอยู่ไม่อะไรไม่อะไร ไม่ ไม่อะไรฉันคงอยู่ไม่อะไร
ไม่ ไม่เอา
ไม่ชอบ <laughs> อยากมีพี่มาคอยกอดได้เลยได้เลย
อ๋อไม่ชอบอ่ะ ผิดว่ะ
ได้ไหม
ได้แดงได้แดงถ้านอนฉันคงฝันดี หน้าตาไม่ค่อยดีอะไรวะกูจำไม่ได้มันเรา
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ไปคิดถึงพี่ทุกที
เฮ้ยไอจีมันมี
เขาบอกขอแดงกับเขียว
ไอ้แดงมันเป็นนักอะไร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 
นักรัก
ผิดนักเทควันโด
ไอ้แดงมันเป็นนักเทควันโด
แดงมันเป็นนักเทควันโด
ที่ดูของแคล้วปาเปียและไอ้เขียวมันเป็นอะไรนักอะไร
ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักอะไร นักอะไรนักปราชญ์
นักปราชญ์
นักอะไร
นักปราชญ์
นักสัตว์
นักสัตว์อ๋อ
เป็นนักสัตว์มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งอะไรวิ่งอะไร
เรียกสัตว์ ที่ดูรถเครื่องที่คอยวิ่ง วิ่งอะไรวิ่งผลัด วิ่ง
วิ่งลู่วิ่งลู่
อ๋อวิ่งลู
<laughs> ทุกคันไป
ไป
เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้อะไรผู้อะไร
มี ผู้อะไร
ผู้อะไร ผู้อะไร
ผู้ชาย
ผู้ใหญ่เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เลยเหรอ
ผิดว่ะแม่งเอ้ยเกือบถูกแล้ว
ทุกคนต้องเรียกกลัวสิงอะไรสิงอะไร
สิงโต
สิงโตสิงโต
สิงโต
โต
สิงโตสิงโตได้สิงโตได้
ไอ้ถูกเอา
โอ้ย
แม่งเอ้ยกว่าจะถูก
แล้วใครละเจ็บใจไปมากเลยมากอะไรมากอะไรมากอะไร
มากแล้วมากแล้วมากแล้ว
มากอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่มากอะไรมากอะไร
มาร์กจู
เจ็บใจไปมากจู ทำไมใช่พ่อแม่อะไรพ่อแม่อะไร
พ่อแม่ยาย
พ่อแม่ ผิด
พ่อผิดไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่อะไรพ่อแม่อะไร
แม่กำปอง
พ่อแม่ฉัน
พ่อแม่
ฮะ
ก็ตามใจมันไง
ตามใจ
อะไรก็ได้
ต้องตอบให้ถูกใจ
พ่อแม่ฉัน
สี่แผ่นละ ไหนบอกจะคุยเป็นภาษาอังกฤษไง
ก็หมดจะตอบเพลง พี่แกเช็ดตั้งแต่ไลฟ์ยังไม่หยุดเช็ดเลยก็มันชอบครับ
ไม่มันยัง ใช่
มันรู้สึกดีที่ผิวครับเอ้ยตายแล้ว
ตายดิ ฟอสเอาเพิ่มไหมฟอสเพิ่มไหมอันมึงใช้มากี่ครั้งกันอ่ะ
แยกเขี้ยวแบบเมทัศน์ครับ
ไอ้ฟ้าแผ่นเดียวเอาทั้งหน้า
ไอ้ปานี่
ฟ้ามั่วปะเนี่ย
ไอ้ปานี่ไอ้ปานี่คุ้ม
เติมให้ฟ้าใหม่ดิ
เน้นเพลินเน้น
โอ้ป้ากูไม่ห่วงป้า
เติมให้ฟ้าดิเติมให้ฟ้าดิ
เติมป้า
เน้นเพลินเน้นเพลิน
สนใจ
เติมให้ฟ้าหน่อยเติมให้ฟ้าหน่อย
สำลีไปคุยหมดแล้ว
อ่ะบอส
มาร์คเช็ดด้วย
เดี๋ยวไปเช็ดที่ห้อง
โอเค อยากดูอะไรอยากฟังเพลงอะไรอีก
มีขอเพลงมาได้ครับ
เอ้ยป้าเขาถามว่าเจม outing เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเราลองเอาฟิลเตอร์ออกไหมเราลองเอาฟิลเตอร์ออกไหม
ดีปะ
เราดูนะเอาฟิลเตอร์ออกแล้วนะ
เอาฝั่งไหนอ่ะ
แล้วกูจะเล่นตัวเองทำไมวะไปกดสิวมาเอาใหม่เอาใหม่เอาลองฟิลเตอร์ออก
ยังไงกูก็
นี่นะครับ ดูซิว่า
ใครหล่อแบบ
ใครกินหน้ากินโซเดียมมาแล้วหน้าบานบ้าง
ใครหล่อแบบว่าหล่อแบบธรรมชาติ
นี่มึงกดสิวมานี่ไม่นับอันนี้ไม่นับเอาแค่ตรงนี้
ก็ได้อยู่นะไม่แย่นะ ไอ้มาร์คดีสุดเพราะมันแต่ง
ไอ้มาร์กยังแต่งหน้าอยู่
ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
หน้าอยู่ ได้อยู่นะจะใส่ดีกว่า
สำหรับใครนะครับที่บอกว่าเออทำไมต้องแต่งรูปแต่งหน้า แต่งบ้าง แต่งเถอะ
แต่งเถอะ
แต่งหน้าไม่พอแต่งรูปด้วย <laughs> แต่งรูปที่แต่งหน้าอีกทีนึงอ่ะ โอ้โหสุดเช็ดหน้าให้น้องมาร์คหน่อย
ใครเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบว่าแต่ง
น้องมาร์คเขาจะเช็ดเอง
อ่ะเช็ดหน้าให้มาร์กหน่อยเช็ดหน้าให้มาร์ค
น้องมาร์คเขาจะเช็ดเอง ตัวเขายังอยากรออยากไปเซลฟี่อยู่เฮ้ยนี่เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนทริปนี้ป้ามันเป็น Gen Z
นะวะ
มันหนัก ไอ้ป้ามหนัก
ทำไม
ไอ้ป้าม Gen Z ไอ้ป้าถ่ายรูปทั้งวัน
ทุกๆครั้งที่เราตื่นมาบนเครื่อง
อืม
คือเอาจริงนะป้าตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่อง
อืม
ขอให้ถ่ายรูปให้ นั่งบนเครื่องปุ๊บมันเริ่มเซลฟี่แล้วหามุมเริ่มเซลฟี่สักพักหนึ่ง
มึงว่ารูปนี้เซตนี้ลงเมื่อไหร่หรือไม่ลง
กลัวไม่ลง
กูลงปีหน้า
กลัวไม่ลงเลย
กูลงปีหน้า
ไอ้ป้าพอนั่งแล้ว take off ก็นั่งปกติไปพอเครื่องมันเริ่มนิ่งแล้วเขาแจกช้อนส้อม
อืม
มันเอาช้อนส้อมมาแล้วกางช้อนส้อมออกถ่ายรูปช้อนส้อม
<laughs> จริงเหรอ
กู
น้องแอร์ฟอร์
กูทำอย่างนั้นเหรอวะ
น้องแอนบอยกูงงถ่ายรูปกับช้อนส้อมแล้วไม่พออ่ะพอช้อนส้อมมาแม่งถ่ายรูปข้าวมาละถ่ายรูป
ใช่หรอ
ได้นอนไหมไม่ได้นอนเลย
ข้าว หันหน้าถ่ายรูปกับข้าวเครื่องลงถ่ายตอนเครื่องลงอีก
ได้นอนไหม
ไม่นอนไม่เคยนอนอยู่แล้ว
แสดงว่าอะไรแสดงว่าลูกหมดคลัง
โอ้โห
รู้เลยว่าลูกหมดคลังใช่ไหม
ถ่ายไปก่อน
ถ่ายไปก่อน
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวจะใช้
ถ่ายไปก่อนเหรอ
แต่ทริปนี้จริงๆบุ๊กบอกให้จู ถ่ายรูปให้
Perth is taking a bath
แต่ว่าสรุปจูไม่ถ่ายให้
เออไปแล้วจ้ะ
ไม่ก็เนี่ยก็บอกว่าจะออกไปถ่ายรูปก็ไม่ยอมออกไปถ่ายรูปเนี่ยเช็ดหน้าหมดเลย
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วขี้เกียจแล้ว
เช็ดหน้าหมดเลยเนี่ยหน้าบีใสมาก ก็ฟิลเตอร์ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้จะเล่าเมื่อกี้ฟอสเมื่อกี้บอกว่าฟอส Gen 4ใช่ปะ เดี๋ยวจะดูเนี่ย ตอนถ่ายรูป
ห้ามโชว์
ครึ่ง อาที่สนามบินอ๋อขอโทษขอโทษโอเคโชว์ไม่ได้ละลืมไป
ห้าม โอเค
เอาสายออกไหม
ไอ้ป้ามึงดีๆดิ
อืมอะไร
อย่าไปเช็ดตาแรงถ้าเช็ดตาแรงตามจะดำ ได้ผมจะดำ
แล้ว แบตเหลือ 5%
ใส่
อ๋อ
อ๋ออะไร
จ่ายเว้ย
power bank กู
แสบอะไรมันเป็น micellar มันอ่อนโยนต่อผิว
เข้าตา
เข้าตา
เดี๋ยวลองเช็ดตาอีกสักรอบหนึ่ง
นี่คือวิธีแบบเซ็ตผมแบบง่ายๆอ่ะลองดูผมไม่ได้
ดูดิพอลืมตา บน ลืมตาบนแล้วเช็ดเนี่ยแม่ง เหมือนหลุดออกมาเป็นตะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้ไข่เหรอเขาเรียกว่าอะไร
ต้าไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่
เช็ดหน้าเสร็จยัง
รถต้าไปไหน
เพิร์ดไปแล้ว
เพิร์ดไปแล้วต้าอาบน้ำ
เพิร์ดไปทำงานต่อครับ
เอ้า สรุปก็บอกได้ว่าเคยไปแล้ว
เพิร์ดไปแล้ว
นึกว่าบอกไม่ได้
เพิร์ดไป
เอ้า
อ่ะ
ใช่เพิ่ไปทำงานต่อนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง
อยากใช้ฟลิปมากอยากใช้โฟด้วย
หน้าใสปิ๊ง
แต่ว่าเพิ่งได้
ปอปอหล่อจนเจ็บใจอ๋อใจเจ็บ
S25 มา ไม่ได้เล่นต่อเพลงแล้วไม่ได้เล่นต่อเพลงแล้ว
ไว้แซนต้า แซนต้าอยู่ที่ห้อง
เธอเป็นผู้ร้าย
ร่วงอีกแล้วปากแซบ
ไอ้ป้าหยุดดิ ไอ้ป้านะติดอยู่อย่างไอ้ป้าช่วงนี้นะสังเกตได้นะมันติดอยู่อย่างนึงมันชอบโกนหนวดชอบโกนหนวด
เออทำไมโกนหนวดบ่อยอ่ะ
เออทำไมช่วงนี้ชอบโกนหนวดวะ
หนวด
ไม่ได้เป็นคนเลเซอร์หรอ
หนวดขึ้นไวอ่ะ
ก็ยิ่งโกนก็ยิ่งขึ้นใหม่ปะ
น่า ใช่ไหมหนูช่างสังเกตนะ
หนู
ไม่มาช่างสังเกตนะ
หนูหนูอะไรของมึง
หนูอะไรตัวเท่า
ตามปวด
ตัว
หนูต้น
ตัวเอก
หนูยักษ์
มึงไม่เคยเรียกบุ๊กหนูเลยเนี่ยเดี๋ยวเรียกบุ๊กหนูบุ๊กดิ
หนูยักษ์ออส
เรียกหนูบุ๊กเลยหนูบุ๊ก
หนูบุ๊ก เออเรียกหนูบุ๊กดิ
บุกกี้
เนี่ย
อ่าไม่เรียกด้วย
ไม่เรียกหนูบุ๊กนี่หนูบุ๊ก
อ่ะเรียกหนูสิ
หนูบุ๊ก
อืม
หนูฟอส
หนูบุ๊กเป็นหนูอะไรเป็นแรป
หนูยักษ์ไอ้ฟอสเป็นหนูยักษ์ ลองเรียกหนูจูดิ
Pert Santa is not here.
มัก
Pert left and Santa went to take a bath.
โอเค
Okay, guys.
พินไหมพินเลย <laughs>
Our day was good so far. We just had our first fan meeting in Philippines and it's very good.
อยากรู้อ่ะ recommend food แล้วเขาอยากรู้เขากินอะไรกันที่เนี่ย
The crowd is crazy. Anyone wants to recommend Filipino food for us?
แบบว่า seriously answer
Maybe we could go try before we go back home tomorrow. เพิร์ดอยู่บนรถเลยครับตอนเนี้ย
เออซานต้า
เอออยากให้ตามมาแต่มันยังอาบน้ำไม่เสร็จอะ
the ถ้าอาบน้ำอยู่ครับ
Sinigang, it's a famous dish here in Philippines. It's like ต้มยำเอ้ยเมื่อวานเหมือนเรากินแล้วเลย
ซิงอะไรนะ
sinigang
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ต้มปลาไงต้มปลาเมื่อวานอะ
หนูใช่ปะ
เฮ้ยไอ้นั่นที่มันคล้ายๆลอดช่องคืออะไรนะที่มันเป็นเผือกอ่ะ
ไอ้
ที่วันนี้แฟนๆบอกเราด้วยอ่ะ
กินแล้วเรากินกันหมดแล้วครับ
ใช่ใช่แต่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอยากเผื่อแนะนำแบบว่าเผื่อใครแบบมาฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยอร่อย
จริงมันก็คล้ายๆน้ำแข็งใสเหมือนกันนะ
เออแต่ มันคือน้ำแข็งใสแต่มันเป็นไอติมรสเผือกแล้วข้างล่างก็เป็นเยลลี่อะไรเงี้ยเหมือนก็
เป็น เออ
feel รสช็อก
อร่อยมากเป็นหวานนิดๆแบบหวานกำลังดี เป็นเผือกๆไอติมเผือก
ใช่ adobo เออกูได้ยิน adobo มาบ่อยนะตอนที่สมัยเรียนหนังสืออะไรเงี้ยคนก็บอก
ๆอะโดโบ
เออเขาเหมือนเป็น
โคโดโบ
ไก่ทอด Finally some English อ๋อ สวัสดีค่ะอะโดโบพี่
จูคุยกับเตตะวันเขามีเรื่องหนึ่งเขามีเครื่องหนึ่ง นั่นสิครับ แล้วเขามีเครื่องหนึ่งแล้วจูต้องมีสองเครื่องปะ อยากเล่นต่อเพลงอ่ะบุ๊
เอาดิเอาดิ
ปิดไลฟ์ไม่เล่นต่อเพลงเหรอ
เล่นกับมึงสองคนเลยดูหน้ามาร์กด้วย
ดีเพลินเพลินเอาเลยเพลินเพลินเพลิน
เพื่อน มาบอกรำคาญ
เพลิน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 
เพื่อนเลยเหรอ มีเพลงอะไรอยากฟังไหม
เพลงอะไรเหรอ ไหนไหนต่อเพลงอย่าน่ารักเกินสไตล์จูเนียร์บุ๊กหน่อยสไตล์จูเนียร์บุ๊ก
โอเคได้ดิ ได้ดิได้ ช่วยเก็บความหน้าอะไรหน้าอะไรหน้าอะไร
<laughs> เอาดีๆนะดีๆนะ
เออช่วยเก็บความหน้าอะไร
น่ารัก
น่ากลัวก่อนช่วย
อันนี้คือเพลงอะไรเพลงใหม่เหรอ
อย่าน่ารักเกินใช่
เพลง
อ๋อจำได้จำได้
ไหม
ช่วยเก็บความน่ากลัวก่อนช่วยหยุดยิ้มสักเลย
น่ากลัว สักหน่อย
สักวันก่อน
อ๋อ
สักผ้าไหมล่ะ
ให้ฉันได้พักอะไรพักอะไร
พักแล้วนะ
พักร้อนก่อนก็ที่หัวใจฉันจะไม่อะไรไม่อะไร
ไม่รู้แล้ว
ไม่ดี
ไม่ดี
แล้วเราร้องไงต่อล่ะ
หยุดยิ้มสักทีก่อน
หยุดยิ้มสักทีก่อน
เอ้ย
เอ้ยเล่นเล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 ยนี่
เอามาร์คเล่นมาร์คเล่น
ท่อนมาร์กอ่ะลองไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ยังไม่ชินเนื้อ
ช่วยหยุดยิ้มสักทีก่อน
ยังจำมันไม่ได้
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวก่อนไปนึง
เพลงตัวเองจริงปะเนี่ย
อ๋อก็เนี่ยก่อนที่อะไรวะ
ร้องจริงปะเนี่ย
มันพอมันเนื้อมันนี่ไปนี่มัน
ลองไล่ไปไล่ไป
ช่วยหยุดยิ้มสักทีก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้
เป็นหนึ่งนะ ลืมเนื้อเพลงตัวเองได้ไง
เอาไป ท่อนบิดเลยไม่ได้ไม่ชอบแค่อยากให้เธอ
ลอง
ไม่ได้ไม่
ลอง
ลองถูกเหรอ
ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบแต่อยากให้เธอ
ให้ พอนิด
เปลี่ยนเป็น
หน่อย
พอนิดอะไรนิด
นิดหน่อย
พอนิดหน่อย ไม่ มันจะไม่รอดเพราะใจมันเต้นเกินอะไรเต้นเกินอะไร
แล้วที่กันเลย
เต้นเกินอะไรเต้นเกินอะไร
เกินขนาด
ไม่ใช่เต้นเกินอะไร
เกินแล้ว
ฮะเกินอะไร
เกินแล้วเกินแล้ว
เต้นเกินไป
อ๋อ
หัวใจมันได้เกินไป
เต้นเกินไปคิดว่าทนไว้แต่ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะอะไร
พอรู้ พ
เพราะปลาเพราะปลา
อป่า
ปอปา
เพราะปลาน้ำแดง
พี่ว่าทนไว้แต่ไม่ไหวเพราะปา
เพราะปลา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  ก็รู้ว่าเธอน่าอะไร
น่ารัก
น่ากลัวแต่ไม่คิดว่าจะน่าอะไร
น่ารัก
น่ากลัว
น่ากลัวขนาดนี้รักเธอช่วยหยุดทำให้อะไรให้อะไร
ขนาดนี้
ให้รัก
ให้
ไม่เอา
กลัวก่อนได้ไหม
มึงจะให้กูผิดอย่างเดียวเลย
หยุดหยุดอะไร
หยุดหยุดเถอะ
ความรัก <laughs> หยุดหยุดความรักหยุดหยุด
ได้แล้ว
ได้แล้ว
หมายถึงหยุดตอนนี้ได้แล้ว
อ๋อโอเคได้แล้ว สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปละ
เฮ้ยขอบ อยากเท่
มาฝากซีรีส์ก่อนเหรอครับ
เอาฟังเท่เหรอ
ครับมาฝากซีรีส์ก่อน
Revamp EP 1ใช่ไหม
ก็ใช่ครับฝาก Revamp EP 1นะครับ
เอาเลย
ไม่ต้องแยกเขี้ยวด้วยต้องฝากแล้วก็
เพราะว่า
แยก
แยกเขี้ยวไปด้วยอย่างงี้
อ่ะฝากแบบแยกเขี้ยว
เร็วเร็ว
1 2 3แยกเขี้ยว
แห่ก่อนแห่ก่อนแห่
อีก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 
แห่ ฮ่า
เฮ้ยแยกได้แต่กลิ่นไม่ต้อง
ก็ฝาก Revamp
อ่ะ
EP 1นะครับวันตอนนี้เลยกำลัง on air อยู่ใน XGMM TV แท็กผมมาไม่อยู่เลย
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปดูด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวฝาก Revamp นะครับ EP 1
ครับ
EP 1วันนี้ EP แรกก็มีพี่บุญพี่เปรมนะครับมีหลายคนเลยมีผมมีน้องอั๋นมีบาร์โค้ดนะครับมีพี่เคมีเยอะมากก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมบุ๊กฝากอะไรครับ
ฝากบทเพลงด้วยนะครับความรักในบทเพลงที่มะเร็งไม่รู้จบนะครับยังถ่ายไม่เสร็จครับ
ความรักในบทเพลงที่บรรเลงอะไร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 
บรรเลงอะไร บรรเลงอะไร
บรรเลงสื่อไป My Romance Scam อะไรไอปะ My Romance Scam อะไร
สแกมบ้า
ถูกต้อง My Romance ฝากด้วยนะครับ
สแกม
My Romance
ฝากด้วยครับแมนสแกมบ้า
Scam บ้า รีอะไรรีอะไร
อันนี้
วันนี้มีซีรีส์ชื่อรีอะไรรีอะไรออกรีอะไร
นี่แหละ
รีอะไรรีอะไร
ถูกป่ะกูเล่นถูกป่ะ
วันนี้ฝากด้วยนะครับวันนี้ซีรีส์
รีวิวครับรีวิว EP 1 นะวันนี้
รีวิวนะครับ
รีวิว EP 1นะครับ
The Undead Story นะครับ by ป๊าป๊า
บายป๊าป๊าครับผม
ป๊าป๊านะครับ
ฝากด้วยครับทุกคน
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน My Romance Scam Scam Bar นะครับ รีวิว The Undead Story นะครับแล้วก็เพลง
แล้วก็บทเพลง
บทเพลงที่บรรอะไร
บรรเลง
เฮ้ย
เฮ้ย
บันได
บันได
บันไดไม่รู้จบด้วยนะครับ
บันไดไม่รู้จบนะครับ
ของพวกเรา3คนด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ
เจอกันครับ
เจอกันที่ไทยจ้าบ๊ายบาย
ลีเขาบอกลีลีข้าวสาร
ลีลีข้าวสารเลยเหรอ
ลีลีข้าวสาร
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่ของกูเอง